สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาติดตามชมการรื้อของคูโบต้า 8 ตันต่อครับ รถกำลังทำงานขุด ถือว่าขุดดีนะครับ รุ่นนี้สะดวกเคลื่อนย้ายง่าย คนขับก็ฝีมือโอเค อันนี้กำลังขุดดินเคลียริ่ง งานรับเหมาครับ ครับ เหมารื้อป่า การทำงาน กำลังขุดตอออกเก็บงาน อันนี้บ่ต้องเอาออก บ่ต้องเอาออก บ่ ถมผ่านไปเลย เฮ็ดแบบคือจั่งนั่นแหม อันใดใหญ่ก็คือบ่ต้องเอาออก แค่เลี้ยงให้มันแปนซื่อๆ ดูการทำงานต่อของรถขุดขนาด 8 ตัน ถือว่าคนขับมาอยู่กับผมมาจากบุรีรัมย์ แล้วฝีมือโอเค เดี๋ยวต่อไปมีรถดำเข้ามาวิ่งอีก 2-3 วันไปรับหนุ่มน้องใหม่อีก มือใหม่ เถ้าแก่ใหม่หัดเล่นแมคโคร ก็เลยไม่รู้จะซื้อรุ่นไหนก็เลยจัดคูโบต้าเลย คูโบต้าลงพื้นที่ โอเค ตำบลดงเย็นตอบรับดี ใช้งานได้โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายให้ดูใหม่ ดูทีละ 4 นาที 5 นาทีไป ครับ ขอบคุณครับ